กัดใจพูด
สวยอยู่เฮ้ย อืมเดี๋ยว
ดูดู ดู บ่ถึกเนาะ โอ้
อืม
อยู่ขวามือ โอ้ยเอามาดู สวยสวย โอ้กัดใจพูด
สวยอยู่เฮ้ย โอ้
เอานี่เอามานี่เอามานี่ โอ้โห
โอ้
เต็มคาราเบล โอ้ไม่กัดสีเขียว
สีส้ม
สวยสวย สีส้มเต็มปาก
ผมมาถ่ายนะ
ไอ้เข้ราชโด
สวยงามท่านผู้ชม รอบแรกกัดโปรแมนผมซ้ำไปนะครับ มากัดหน้าเรือท่านผู้ชม นี่ใช้สวยนะครับ ป่าบัวนะครับผมกัดไอ้เข้สีส้ม สวยงามมากครับผม แต่ด้วยครับไอ้เข้ราชโดนะครับ นี่ ไปนะครับการปล่อย นะครับผม สวยงามมากครับผมทำการปล่อยนะครับท่านผู้ชม ไปไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ แข็งแรงดีนะครับผม เลย เลย ยอดครับผม